เดินทางมาถึงการเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 แล้วซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของสมการนิวเคลียร์อันนี้ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของสมการนิวเคลียร์ที่แบบเอาน้องต้องรู้น้องจะต้องรู้จักพวกนี้มาเป็นเรื่องที่พี่ค่อนข้างชอบมากนะฮะเรื่องนี้พอพี่จะสอนอะไรพี่จะนึกถึงเพลงนี้เสมอเลยครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป สวัสดีจ้า 안녕นะจ๊ะก็วันนี้เราก็เดินทางมาถึงการเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 แล้ว 2.6 นะคะในบทของอะตอมและสมบัติของตารางธาตุนะจ๊ะอ่ะโอเค วันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของ สมการนิวเคลียร์ นิวเคลียร์แบบที่เอาไว้ยิงระเบิดปรมาณูกันประมาณนั้นนะฮะประโยชน์ที่แบบโอ้ยิงปุ๊บแล้วก็ระเบิดปุ้มแล้วก็กลายประเทศนั้นก็จะกลายเป็นโกโก้ครันช์อะไรประมาณนี้ก็จะเกี่ยวกับสมการนิวเคลียสนะครับบทนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อของเคมีเหมือนกันนะครับแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลยอย่าลืมแท็ก Story IG มาเมาท์มอยกันได้นะครับแต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับน้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆเหล่านี้มาให้น้องๆทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับไปลุยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับอันแรกเลยดีกว่าน้องรักของพี่ <coughs> อันแรกเลยนะก็คือ เรามาลุยกันเลยนะเฉลยเลยนะก็คือเขาถามสัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยหนูต้องรู้จักหลายตัวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเล่าเท้าความกันแล้วกันนะฮะก็มันจะมีตัวเขาเรียกอะไรนะอัลฟาจะสัญลักษณ์เป็น He42 นี่อันนี้ก็ต้องรู้จักนะครับ แล้วก็จะมีตัวบีตาบีตาเนี่ยจะเป็น E0-1 น้องต้องรู้จักนะครับแล้วก็มีตัวโพซิตอนมันจะเป็นเหมือน B หางยาวเงี้ยแล้วก็มีบวกจะกลายเป็น E01 ธรรมดา แล้วก็จะมีแกรมมาแกรมมาเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบเอ้ยรุนแรงนะแต่ว่ามันเป็นพลังงานเฉยๆมันจะเป็นตัว Y เฉยจะไม่มีสัญลักษณ์อะไร อ่ะแล้วก็จะมีนิวตรอนนิวตรอนเนี่ยก็จะมีเป็น N10 พวกนี้น้องต้องรู้จักนะครับแล้วก็จะมีพวกอะไรนะไฮโดรเจนนะฮะไฮโดรเจนก็จะมีตั้งแต่ H11 H12 H13 sorry นะ H11 H12 แล้วก็ H13 ในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของกำมันของสมการนิวเคลียร์ที่แบบเอาน้องต้องรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะน้องจะต้องรู้จักพวกนี้มันนะครับอ่ะทีนี้พอน้องเข้าใจตรงนี้คร่าวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเฉลยแบบฝึกหัดแบบเปรี้ยวเยี่ยวราดกันเลยดีกว่า สู้ ข้อที่1จ้ะมาเขาบอกว่าให้เราเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ต่อไปนี้โอ้ยซึ่งพี่เพิ่งสอนมาเมื่อกี้เองเนาะก็คืออัลฟาอัลฟาเนี่ยสัญลักษณ์เป็นตัวแบบนี้ เป็นเหมือนแบบเป็นโบเล็กๆนะฮะก็คือจะเป็น Se 42นะครับส่วนบีตาเนี่ยจะเป็นเหมือน B หางยาวแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะคือ E 0 -1 -1 นะฮะต่อมาคือโพซิตอนโพซิตอนเนี่ยจะเป็นบีตาเนี่ยแหละแต่เป็นบีตาติดบวกนะครับจะมีสัญลักษณ์คือ E 0 +1 ด้านล่างนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของโพซิตอนนะครับคือจำสัญลักษณ์ให้ได้เพราะว่าถ้าจำสัญลักษณ์ได้เดี๋ยวเราจะไปเขียนในสมการนิวเคลียร์ง่ายขึ้นแค่นั้นเองจบๆนะครับมาต่อมาข้อที่2เขาบอกว่าธาตุฟรอนเซียม ดูจริตเสียงแล้วฟรอนเซียม <laughs> ลิ้นพี่เป็นไรคะ โดนน้องด่าละหนึ่งอ่ะนี่ฟรอนเซียมคาร์บอนนีออนทอเรียม ธาตุใดบ้างไม่มีไอโซโทป ที่เสถียรในธรรมชาติเขาถามว่าธาตุใดบ้างที่ไม่มีไอโซโทปเข้าใจคำว่าไอโซโทปปะไอโซโทปคือมีโปรตอนเหมือนกัน โอเคไหม เขาบอกว่าไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติ ก็คือไม่มีธาตุที่มีโปรตอนเหมือนกัน ในธรรมชาติเข้าใจปะก็คือเขาถามว่าธาตุใดบ้างคำตอบนะครับคือธาตุทอเรียมและฟรอนเซียม จดไว้เลยลูกเดี๋ยวพี่จะบอกเหตุผลว่ามันเพราะอะไร ทอเรียมและฟรอนเซียม เหตุผลก็เพราะเลขอะตอมเนี่ยมันสูงกว่า 83เลขอะตอมเนี่ยสูงกว่า 83 พอเลขอะตอมสูงกว่า 83 เนี่ยเลยไม่มีไอโซโทปที่เสถียรในธรรมชาติ มันก็เลยเป็นพวกธาตุที่เป็นลักษณะเหมือนแบบกัมมันตรังสีอะไรประมาณนี้เขาก็จะเป็นพวกแบบธาตุที่มันไม่ค่อยเสถียรนะครับก็เลยเนี่ยเขียนว่าเลย ไม่มีไอ โซโทป ที่ เสถียร ในธรรมชาติประมาณนี้ มันก็เลยไม่มีธาตุที่เสถียรในธรรมชาติ feel นี้เลยจบ โอเคไหม ข้อ2เคลียร์ผ่านจบนะครับก็คือเป็นคือว่าง่ายคือธาตุที่สูงกว่า83เนี่ยลองสังเกตดีธาตุที่มีสูงกว่า83แล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกธาตุที่แบบเป็นกัมมันตรังสีซะส่วนใหญ่แล้ว มันก็เลยเป็นแบบนั้นนั่นเองอ่ะต่อมาข้อที่3เขาบอกว่าจงเขียนสมการต่อไปนี้ให้สมบูรณ์อ่ะหลักการนี้คือหลักการของสมการนิวเคลียร์ concept ของมันคือบนเท่าล่างเท่า ก็คือด้านบนตัวนี้ใช่ไหมมี27ตัวด้านบนทางขวามือตรงนี้ก็ต้องมี27ดังนั้นตัวนี้มันเป็นเลข0พี่ก็เลยรู้ว่าเอ้ยตรงนี้เป็น27ส่วนตัวนี้เป็น14นะตัวนี้เป็นบวก1แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็น13เพราะด้านล่างรวมกันตรงนี้ต้องได้เป็น14เหมือนกันไงมันก็เลยเป็นเลข13พี่ก็เลยได้ธาตุมาพี่ก็ไปดูดีว่าเอ้ยธาตุตัวที่13ของตารางธาตุคือใครปรากฏว่าพี่ก็ได้เป็นอลูมิเนียมมาแค่นั้นเองก็เลยได้เป็นอลูมิเนียมแบบสวยๆเก๋ๆเฟเลเลโด <laughs> แค่นั้นเองจบนะฮะต่อมา 3.2 นะครับอันนี้29อันนี้30ใช่ปะพี่ก็คิดแล้วต้องเป็น29ด้านล่างต้องเป็น -1 ส่วนนี้66อันนี้66เหมือนกันด้านบนต้องเป็น0อ๋อพี่เลยรู้แล้วว่ามันคือ e 0 -1 มันคือบีตาแค่นั้นเองจบแล้วก็ใส่เข้าไปต่อมาอันนี้ครับ27กับ4ใช่ปะ27รวม4เป็น31เนาะเสร็จปุ๊บอันนี้รวมกันนะครับเป็น15ส่วนนี้14ขาด1 30ขาด1อ๋อธาตุอะไรเอ่ยไฮโดรเจนไงไฮโดรเจน11ทำให้พี่รู้เลยว่าเอ้ยในตารางธาตุตัวเนี้ยก็คือไฮโดรเจน11นั่นเองจบอ๋อเป็นไงสวยปะนี่คือสมการในเขาเรียกอะไรสมการนิวเคลียร์เนี่ยคือ concept ในการเขียนสมการนิวเคลียร์ให้จำว่าบนเท่าล่างเท่าแค่นั้นเองจบปิ๊งเลยลูกหลานโอเคปะจบไม่จบ เยี่ยว
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับน้องจะได้รับส่วนลด100 บาทในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
ต่อมาข้อที่4นะครับเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่พี่ค่อนข้างชอบมากนะฮะเรื่องนี้พอพี่จะสอนอะไรพี่จะนึกถึงเพลงนี้ เสมอเลย ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป เคยฟังไหมเพลงเก่านิดนึงนะแต่พี่คิดว่าน้องน่าจะเคยฟังนะเพราะเป็นเพลงในตำนานอารมณ์เหมือนจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา อารมณ์แบบนั้นประมาณยุค90อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือนเพิ่งอกหักครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไปไม่เชื่อลองเธอลองไป search ฟังดูเพลงเพราะมากสมัยนู้นนะ <laughs> ทีนี้เรากลับมาที่เนื้อหากันดีกว่าพี่กัปตันนี้ชอบพาเมาพามอยก็คือเขาบอกว่า ไอโอดีนเนี่ย131มีครึ่งชีวิตคือ8วันครึ่งชีวิตก็คือ T 1/2เนี่ยคือ8วัน จำนวน10กรัมก็คือสารเริ่มต้นสารเริ่มต้นเนี่ยมี10กรัม เมื่อเวลาผ่านไปกี่วันเอ่ยทำให้ไอโอดีนเหลือสารเหลือ 2.5 กรัมคนงงว่าครึ่งชีวิตคืออะไรเหรอครับพี่คำว่าครึ่งชีวิตก็คือทุกๆเวลานั้นนะสารหายไปครึ่งหนึ่งเช่นอันนี้เขาบอกว่าครึ่งชีวิตคือ8วันใช่ปะแสดงว่าทุกๆ8วัน สารพี่จะหายไปครึ่งหนึ่ง ก็คือเมื่อเวลาเมื่อใดผ่านไป8วันสารพี่จะหายไปครึ่งหนึ่งทีเนี้ยตอนเริ่มต้นเนี่ยพี่มี10วันใช่ปะพี่มี10กรัมใช่ปะทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าเมื่อไหร่พี่จะกลายเป็น 2.5 ก็คือเมื่อเวลาผ่านไป8วันสารพี่จะหายไปครึ่งหนึ่งก็คือจาก10ก็เหลือ5เห็นปะ แล้วพอผ่านไปอีก8วันจาก5พี่ก็เลยเหลือ 2.5 กรัมเข้าใจปะก็คือลดลงไปเรื่อยๆจาก 2.5 กรัมก็จะผ่านไปอีก8วันก็จะลดลงไปเรื่อยๆทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่งอันนี้เขาเรียกว่าครึ่งชีวิตเพราะฉะนั้นเวลาครึ่งชีวิตคือ8วันแล้วปรากฏว่าเอ้ยมันไปลง 2.5 พอดีตามที่พี่ต้องการ พี่ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อถ้าเริ่มต้นพี่เนี่ยมี10กรัมแล้วอยากให้เหลือ 2.5 กรัมอ๋อต้องใช้เวลาทั้งหมด16วัน get feel ปะต้องใช้เวลาทั้งหมด16วันเมื่อไหร่ที่ใช้เวลาครบ16วันสารพี่จาก10กรัมจะเหลือ 2.5 กรัมเพราะทุกๆ8วันสารพี่ลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเอง จบไหม get ไม่ get นี่แหละคือ feeling ของครึ่งชีวิตนะครับจริงๆมีสูตรด้วยนะหนูลองไปเรียนเคมีรู้กันวันเดียวดูนะฮะเพราะว่าพี่กัปตันเนี่ยสอนแบบอุ้ยสอนดี มีแต่คนชอบ ไม่รู้ว่าชอบเพราะอะไรชอบเพราะหน้าตามั้งสงสัยหน้าตาดีเกินไปอะไรอย่างงี้มะ ขอบคุณนะน้องที่น้องชอบเพราะว่าหน้าตาพี่ <laughs> อ่ะกลับมาข้อที่5เขาให้เขียนแผนภาพเปรียบเทียบระหว่างตัวปฏิกิริยาฟิชชั่นกับฟิวชั่น เอาจริงปะง่ายๆนะจำแบบนี้เลยคือถ้าเป็นปฏิกิริยาฟิวแบบฟิชชั่น ฟิตอะหนูเข้าใจคำว่าฟิตปะฟิตมันคือปฏิกิริยาการแตกตัว แตกออก ปฏิกิริยา การแตกออกหรือแตกตัวเขาเรียกว่าฟิชชั่นเป็นปฏิกิริยาการแตกออกหรือเป็นปฏิกิริยาแตกตัวโอเคไหมแต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาประเภทฟิวชั่นฟิวชั่นเนี่ยมันจะเป็นปฏิกิริยาประเภทรวมตัว ปฏิกิริยา โอเคไหมมันจะเป็นปฏิกิริยาประเภทรวมตัวฟิชชั่นเนี่ยแตกออก แต่ฟิวชั่นเนี่ยรวมตัวเขาให้เขียนแผนภาพเวนใช่ปะทีนี้ส่วนที่ซ้ำกันคือทั้งสองปฏิกิริยาเนี้ย ให้ energy เหมือนกันหรือให้พลังงานเหมือนกัน เข้าใจปะทั้งสองปฏิกิริยาเนี้ยไม่ว่าจะเป็นฟิชชั่นหรือฟิวชั่นเนี่ยทั้งสองปฏิกิริยาเนี้ยเป็นปฏิกิริยาที่ให้พลังงานเหมือนกันหมดเลยโอเคปะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึงนะ ฟิชชั่นเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับโรงงานนิวเคลียร์ปฏิกิริยานิวเคลียร์ในโรงงานเคยได้ยินปะ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรประมาณนี้จะเป็นประมาณนั้น แต่ถ้าฟิวชั่นเนี่ยเป็นปฏิกิริยารวมตัวส่วนใหญ่แล้วจะเกิดอยู่บนดวงอาทิตย์ เคยเห็นดวงอาทิตย์ไหมทำไมดวงอาทิตย์ถึงแผ่ความร้อนตลอดเวลาเลยเพราะว่าฟิชชั่น ฟิวชั่นเนี่ยมันเกิดอยู่ที่ปฏิกิริยาในดวงอาทิตย์มากกว่า ก็จะให้ความร้อนที่ค่อนข้างสูงกว่า control ไม่ค่อยได้ อย่างฟิชชั่นยังพอ control ได้ เข้าใจพี่พูดปะ อันนี้ก็คือเป็น concept คร่าวๆเลยนะครับ Oh my gosh โอ้ยจบแล้วนะฮะจบแล้วนะในแบบทดสอบ 2.6 นั่นเองนะครับ เป็นไง ชอบไหม ชอบให้พี่เฉลยแบบนี้ไหมถ้าชอบฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่คนนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พี่ก็จะมันก็จะรวบรวมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับ ไว้ในเว็บไซต์ chemistryk.com นะครับ แล้วก็ oh my god ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ It's special for you นะฮะสำหรับน้องคนที่แบบ เรียนมาถึงตรงนี้นะฮะพี่รู้ว่าน้องต้องเป็นคนขยัน ต้องเป็นคนที่สวย เป็นคนที่หล่อ และเป็นคนที่เก่งมาก พี่ถึงแม้พี่จะเป็นตัวปลอมที่สอนน้องตรงนี้อยู่ก็ตาม แต่พี่รู้ในจิตใต้เบื้องลึกสำนึกของพี่เลยว่า คนที่ดูวิดีโอนี้อยู่ต้องเป็นคนที่หล่อและเป็นคนที่สวย นะฮะและเป็นคนที่ขยัน เอาไว้ง่ายๆคือเป็นคนที่ขยัน พี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะมอบอะไรให้กับคนที่ขยัน ก็ในฐานะที่พี่เป็นติวเตอร์คนหนึ่งที่แบบเอ้ย สอนวิชาเคมีมานานประมาณ1 ปีนะฮะ นาน1 ปีไม่จริงๆพี่สอนมานานกว่านั้น แต่พี่ไม่อยากบอกพี่สอนมาประมาณ10 ปีแล้ว พอพูดอย่างนี้แล้วมันดูแก่ไงเข้าใจปะ ก็เลยแบบ ไม่อยากพูดเท่าไหร่คือสอนมานานแล้วสอนมาเป็น10 ปีแล้วก็คืออยากจะบอกน้องว่าในฐานะที่พี่สอนมานานแล้ว พี่ก็เป็นติวเตอร์นี่แหละพี่ก็ไม่รู้จะมอบอะไรให้กับคนที่แบบ ขยันเรียนมานั่งเรียนจุ่มคนนี้ ก็เลยขอมอบสิทธิพิเศษส่วนเล็กๆน้อยๆของพี่ที่พี่มอบให้ได้แล้วกันนะ ก็เป็นมอบส่วนลด 100 บาทให้กับน้องนั่นเองสำหรับคนที่แบบชอบการเรียนแบบนี้ชอบจริตแบบนี้ เพราะว่าในคอร์สเรียนพี่ก็เป็น feel ประมาณนี้แหละปัญญาอ่อนติงตองงองแงงอย่างนี้แหละ แต่ว่าสอนก็ใช้เทคนิคคำพูดประมาณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครชอบลักษณะการสอนแบบนี้จริตการสอนแบบนี้พี่ก็ขอมอบส่วนลด 100 บาทให้กับน้องนะครับสำหรับคอร์ส4เทอม1 4เทอม2และ4เทอม1บวก2ถามว่าเฮ้ยหนูอยากใช้หนูทำไงดีคะก็คือ 1 ให้แคปหน้าจอหรือถ่ายรูปบัตรส่วนลดนี้ ใครดาวน์โหลดเอกสารก็ถ่ายรูปบัตรส่วนลดเอกสารนี้ แล้วก็2นะครับให้คอมเมนต์ใต้คลิปว่าหนูสนใจใช้ส่วนลดค่ะแล้วก็แคปหน้าจอที่หนูพิมพ์ว่าหนูสนใจใช้ส่วนลด แล้วก็ส่งนะครับทั้ง 2 รูปนี้นะครับไปที่ inbox หน้าเพจ เคมีK แล้วแจ้งแอดมินพี่เลยบอกว่าพี่คะหนูต้องการส่วนลด 100 บาทสำหรับคอร์สนี้ค่ะ และแอดมินพี่จะมอบส่วนลดให้กับ 100 บาทให้กับน้องคนที่ตั้งใจดูวิดีโอนี้นั่นเอง ก็มอบให้ไปเลยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจดูจริงๆดูไม่มาถึงตรงนี้หรอกโอเคไหมเป็นความลับระหว่างเรานะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรให้แล้วหมดตัวแล้วหมดตูดแล้วเพราะนั้นก็จบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ แต่ว่าถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วย และพี่จะได้มีกำลังใจ
นะฮะทุกยอดวิว ทุกยอดกดไลค์ทุกยอดคอมเมนต์ต่างๆนานา มันคือกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้พี่ทำคลิปต่อๆไป อยากให้พี่เฉลยอะไรแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่คนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะไม่อยากถ้าพวกเราปัจใจ ไว้พบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย